สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ เสื้อคลุมเสื้อสูทสวยๆนะคะ วันนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะจากปกติเนาะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยสวยๆในวันนี้ค่ะเสื้อสูทนะคะ แขนสามส่วนนะคะ เสื้อสูทแขนสามส่วนใส่สบายนะคะ ดูดีแล้วก็ smart มากๆด้วยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารอบอก สามสิบสี่ รอบจนไปจนถึงรอบอก สี่สิบสี่ นิ้ว สามารถใส่ได้เลยนะ เพราะว่าของเรานะคะ ตัดมาครบไซส์เลยค่ะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ให้ทีมช่างนะคะ ตัดมาให้แบบครบไซส์สวยครบไซส์เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ กับเสื้อไทยกับผ้าไทยเนาะกับเสื้อสูทผ้าไทยในวันนี้คุณลูกค้าสามารถสวมใส่ไปทำงานในวัยผ้าไทย หรือว่านะคะ ตัดใส่ทั้งองค์กรหน่วยงาน คุณลูกค้าขาก็สามารถติดต่อสั่งตัดเป็นเสื้อทีม ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าชอบผ้าไทยลายขอมันมีมีหลากหลายเฉดสีนะ สีเหลือง สีฟ้า สีม่วงก็มีนะ คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหน คุณลูกค้านะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะจัดเป็นจะตัดเป็นเสื้อทีมเลยก็ได้ คุณลูกค้าค่ะยินดีค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ กับงานผ้าไทยในวันนี้คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนนะคะ เสื้อสูทก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ จะเป็นเสื้อสูทแขนสามส่วนแบบนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ เสื้อสูทแขนยาวก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ มีหลากหลายผ้าให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมด้วยนะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รวมไปถึงนะคะ อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมคุณพี่จ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้นะคะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนนะคะ ใส่ไซส์อะไรนะคะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ รอบอก สามสิบสี่ ไปจนถึงรอบอก สี่สิบสี่ นิ้วใส่ได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ หน้าร้านนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด คุณลูกค้าค่ะอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลานชัยเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ห่างจากสนามบินร้อยเอ็ดนะคะ ใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์ อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวช แวะมาดูแวะมาชมได้เลย งานผ้าไทยสวยๆนะคะ มีให้เลือกให้ช็อปมากมายหลากหลายรายการมากๆนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะงานผ้าไทยเฉดสีเหลือง งานผ้าไทยเฉดสีเหลืองในรูปแบบของเสื้อสูทแขนสามส่วนค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เวลายืนเราก็ติดกระดุมใช่ไหมแต่เวลาเรานั่งนะคะ เราก็นะคะปลดกระดุมตรงนี้ได้เลยนะโอเคเวลาเรานั่งนะคะ ก็นั่งนั่งแบบนี้ใช่ไหมโอเคนะนี่เลยค่ะ เวลาเรายืนนะ คุณลูกค้าค่ะเราก็ติดกระดุม โอเค เรียบร้อยสวยงามค่ะ ตามนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าใส่ดีใส่สวยใส่สบายซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะ รีดง่ายใส่สบายมากๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยนะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณมากๆค่ะ